สำหรับชีวิตการเป็นอยู่ของพวกเราในฐานะมุสลิม เป็นบ่าวของอัลลอฮ์
แล้วขอพระองค์ทรงโปรดประทานให้พวกเรานี้ได้รับราชการและเจริญก้าวหน้า
สลามัตทั้งดุนยาและอาคิเราะห์
เราจุดกำเนิดเดียวกัน เผ่าพันธุ์อาดัม เรารักสันติ เราจะร่วมมือกัน ไม่โกรธแค้นกัน ไม่ทำร้าย
เรื่องของความศรัทธาศาสนาเรียกอะกีดะห์ มีรูปแบบความเชื่อจากนบีและซอฮาบะห์ เชื่อและปฏิบัติเป็นรูปธรรมเรียกคอลิฟะห์ เราไม่ลืมสุนนะห์เราอุมมะห์ของท่านนบี ท่านนบีได้สอน ท่านนบีได้สั่ง เราไม่ลืมทุกครั้งเมตตาและปราณี เจ้าจงอย่าสร้างความเสียหายบนโลกนี้ นั่นคือความภักดีที่มีต่อพระองค์
เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา ถึงแม้เวลาจะนานเพียงใด เราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์ อัลลอฮ์ الرسول قدوتنا، القرآن دستورنا، الموت في سبيل الله.
ให้รู้และจำเอาไว้ โปรดเปิดใจให้กันและกัน อุมมะตันวะฮีดะตัน ผิดก็เตือน ถูกก็ตาม สายเชือกคือศาสนา มีศรัทธาอันเดียวที่ผ่านนบี จงอย่าทิ้งไป ถือไม่ต่างจากนบี สามัคคีในสายเชือกเดียว
กูต้องทำยังไง